สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อธนบัตรนะครับ ของรัชกาลที่ สิบ นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ขอกดให้ทุกท่านนะครับ กดแชร์หน่อยนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับ ผมขอให้ทุกท่านนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ผมมา ผมจะมาหลอกลวงทำไมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับนะครับ ดูคลิปให้จบแค่นั้นและทุกท่านมีเหมือนผมเหมือนกับทางร้านรับซื้อรับเงินไปเลยนะครับ แน่นอนเลยนะครับ จ่ายเงินแน่นอนรับเงินสดนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครนะครับ อยากอยากได้เงินสดมารับที่ร้านได้เลย ถ้าใครอยากได้เงินแบบอ่าโอนได้ครับทันทีเลยนะครับ แล้วแต่นะครับเราเราเราคุยกันได้นะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่วันนี้นะครับไม่ได้ตอบไลน์นะลูกค้าหลายคนเลยนะครับ เพราะว่าติดธุระนะครับ แต่ทางร้านจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ ตอบไลน์ทุกคนให้เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้เรามีพนักงานใหม่มาอีกหนึ่งคนนะครับนะครับ มาแล้วมาใหม่เลยครับ ตอบไลน์แน่นอนเลยครับ ตอนนี้เราเราเร่งนะครับ เร่งตอบไลน์ให้ทุกท่านให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ต้องเสียความรู้สึกนะครับ เวลาส่งรูปมา แต่ทุกท่านนะครับ เน้นย้ำถ่ายรูปมาให้ชัด และของของท่านต้องตรงกับทางร้านนะครับ ถ้าทางร้านไม่ได้รับซื้อทางร้านจะไม่ได้ตอบกลับไป หรือนะครับจะมีทีมงานนะครับจะบอกว่านะครับทางได้การตรวจสอบแล้วจะไม่ได้ได้ตรงตามที่ทางร้านรับซื้อนะครับนะครับ ทางร้านจะตอบไปแบบนี้นะครับ บางครั้งทางร้านจะไม่ได้ตอบไปถ้าไม่ได้ตรงเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้อยู่แบบนี้เลยนะครับ ก็จะไม่ได้ตอบครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ ถ้าทางร้านรับซื้อทางร้านจะติดต่อกลับไปโทรหาทุกท่านเลยนะครับ โทรหาเลยนะครับ หรือไม่นั้นนะครับ โทรไปทางไลน์หาท่านทันทีนะครับ ย้ำเลยนะครับ ถ้าทางร้านรับซื้อนะครับ ย้ำนะครับ โทรไปหาท่านเลยนะครับ ทางไลน์นะครับ ทางไลน์ทันทีนะครับ ต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะครับ ถ้าทางร้านไม่ได้รับซื้ออย่าเลยนะครับ ไม่ ต้องเป็นช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ถ้าผม นะครับ ไม่ใช่ชื่อร้านนะครับและโทรไปคุณอย่ารับทันทีนะครับเพราะว่ามีวิชาชีพนะครับตอนนี้นะครับระบาดอยู่นะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ ต้องดูช่องด้วยนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดเท่านั้นนะครับ นะครับรับซื้อจริงนะครับทุกท่านนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับ ต้องเป็นนะครับ ร้านนะครับที่มาตรฐานนะครับนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ชื่อร้านของผมนะครับโทรไปไม่ใช่นะครับ อย่ามาโมเมกันนะครับผมมีหลักฐานนะครับการโทรการนะครับการแชทอะไรทุกอย่างนะครับทางร้านเก็บข้อมูลไว้อย่างดีนะครับ คุยกับลูกค้านะครับ นะครับ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับอ่าธนบัตรที่ผมต้องการตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องขออภัยนะครับ ขออภัยอย่างสูงเลยเพราะว่าเลยมาเกือบสี่นาทีแล้วนะครับผมอยากให้ลูกค้านะครับทุกท่านนะครับเข้าใจทางร้านด้วยนะครับทางร้านมีมาตรฐานนะครับนะครับ การซื้อขายนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ อ่ารับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดอ่า ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับอ่าขึ้น ไอ ดี ไลน์ แล้วเดี๋ยวทีมงานขึ้นอ่าขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับทุกท่านนะครับ ส่งไลน์มานะอ่าถ่ายรูปมานะครับขอให้ชัดๆนะครับขอ ถ่ายรูปให้ชัดๆบางคนถ่ายรูปมามัวทางร้านไม่ตอบกลับไปนะครับเพราะว่าทางร้านรู้ดูไม่รู้เรื่องนะครับพนักงานเรามี หลายชีวิตนะครับ ดูแลทุกท่านอยู่นะครับนะครับดูแลนะครับ ต้องขออภัยนะครับถ้าตอบไลน์ช้าเพราะว่า วันหนึ่งหลายหมื่นข้อความนะครับตอนนี้อ่ะเราเข้าเรื่องเลยนะครับต้องขออภัยนะครับอ่าเข้าเข้าเข้าเรื่องเลยนะครับตอนนี้อ่าผมจะอธิบายธนบัตรแบบนี้นะครับ ตอนนี้มีกระแสแรงมากเลยครับเพราะว่าจะมีธนบัตร รุ่นใหม่นะครับออกมาทดแทนนะครับเป็นอ่า อ่าธนบัตร เปิดหรืออ่าเป็นแบบเหมือนพลาสติกนะครับแต่อันนี้เป็นกระดาษนะครับโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์ครับปือกระดาษ แบบอันนี้อันนี้เป็นตัวกระดาษนะครับ กระดาษ แต่ผมอธิบายเลยนะครับผม แบบกระดาษนี้นะครับถ้าใครพบเจอ ผมให้ราคาสูงนะครับไม่ใช่แบบนี้แล้วคุณจะขายได้ ต้องดูคลิปให้จบนะครับขอร้องดูคลิปไปช้าๆนะครับดูคลิปไปช้าๆว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับจะมีตัวอย่างและจะอธิบายให้ท่านฟังว่า แบบนี้ขายได้แบบนี้ขายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับด่วนเลยนะครับนะครับ มีหลายแบบนะครับหลายรุ่นนะครับ เพราะว่าออกผลิตออกมาเยอะมาก และทุกท่านไม่ได้สังเกตนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตธนบัตรสักนิดนึงนะครับ คุณได้เงินใช้แน่นอน เพราะถ้า นะผม บอกเลยนะครับ ถ้าคุณสังเกตธนบัตรนิดนึงหยิบธนบัตรขึ้นมาดูนะครับ ของทุกท่านเลยครับ ขึ้นมาดูด่วนเลยนะครับ หยิบขึ้นมาดูด่วน ว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับ เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ตรง ถ้าตรงกับทางร้านรับซื้อรับเงินไปแน่นอนเลยครับ ชัวร์ๆเลยครับ นะครับ ผมรับซื้อสูงเลย เพราะว่า ผมต้องการด่วนนะครับ ด่วนเลย ราคานะครับนะครับ ยี่สิบ บาทมาแลกเงินนะครับ กับผมนะครับ รับรับซื้อไปเลยนะครับ ห้าร้อย นะครับ สภาพแบบ ผ่านการใช้นะครับ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ ไม่ใช่ธนบัตรนี้นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบนี้แล้วคุณมาขายไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ย้ำนะครับ นี่เดี๋ยวผมอธิบายก่อน อ่า อันนี้คือ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มี อ่า นะครับ ลายเซ็นนะครับ อ่า แบบนี้คือละใหม่ล่าสุด อ่า หันหลังมาแบบนี้คือคือปกตินะครับ ปกตินี่คือสภาพใหม่สวยๆแบบนี้นะครับ อ่า ผมบอกเลย ถ้าจะให้ดูนะครับ อ่า ธนบัตรที่ ผมต้องการนะครับ นี่คือแบบนี้นะครับทุกท่าน คือต้องการด่วนเลยนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ผลิตมาเยอะเท่าไหร่เป็นแน่ กระดาษแบบนี้นะครับ นี่เป็นกระดาษแบบนี้ เห็นไหมครับทุกท่าน ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่อยาก จะเอาธนบัตรออกมานะครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านเป็นแบบไหน ทุกท่านเดี๋ยวก่อน ผมต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวซูมซูมกล้อง คุณดูงงใช่ไหมครับ งงใช่ไหมครับ งงกันหรือเปล่าครับ งงกันหรือเปล่า อ่ะ อ่างงกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมออกเอาออกให้แป๊บนึง ออกมาให้ดูชัดๆ อ่ะ เอาออกมาให้ดูชัดๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่คือคือคือธนบัตรผ่านการใช้งาน นะครับ คุณก็สังเกตนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ อ่า ธนบัตรปกตินะครับ ทุกท่าน ธนบัตรปกติ คุณลองสังเกตดูนะครับ อ่า ถ้าใหม่ๆแบบนี้นะครับ ใหม่ๆแบบนี้นะครับ ห้าร้อย บาท นะฮะ เอ้ย ขออภัยนะครับ หนึ่งพัน บาทต้องขออภัย เนี่ย สภาพสวยๆแบบนี้ หนึ่งพัน บาท แต่มีลูกค้าส่งมาให้ผมวันนี้ นะครับ สภาพยับและมีการพับมีรอยการพับนี่คือนะครับนะผมเฉลยให้คือเห็นไหมครับ คือธนบัตรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับนะครับธนบัตรนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับมีการอ่าการเห็นไหมครับดูไหม เห็นกันยังครับแบบนี้เห็นไหม การปั๊มผิดพลาดนะครับทุกท่าน อ่าเห็นไหมครับ คุดนะครับจะตัวเลขนะครับ ตัวเลขเห็นไหมครับทุกท่านตัวเลขจะออกมาข้างนอกเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้ามีนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับแบบยับยุยี่นะครับแบบยับยุยี่ทางร้านรับซื้อห้าร้อยบาท แต่ถ้าสภาพสวยๆทางร้านรับซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับรับซื้อตามสภาพของธนบัตรนะครับเห็นไหมครับเห็นทุก ทุกท่านเห็นไหมครับ เห็นไหมครับออกมาเห็นไหม เนี่ยนี่คุดนะครับทุกท่าน นี่จริงๆตัวเลขนี้นะครับต้องมาแบบนี้นะครับแต่นี่ออกมานะครับเห็นไหม เกือบติดขอบนี่เลยครับเห็นไหมเห็นติดขอบเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าฮะเห็นไหมครับเห็นไหม เอาเอาแบบหมวดเดียวกันมาให้ดูนะครับเอาหมวดเดียวกันมา อ่านี่หมวดเดียวกัน นะครับหมวดเดียวกัน อ่าหมวดเดียวกันแต่ อ่าเดี๋ยวให้อธิบายให้ฟังนี่ หมวดเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ อ่าหมวดเดียวกันนะครับ เราสังเกตแค่ง่ายๆสังเกตแค่จุดเดียวนะครับทุกท่าน สังเกตแค่จุดเดียวนี่ เห็นเห็นไหมครับ อ่าคุดนะครับ จริงๆนะครับเนี่ยผมอธิบายเลยนะครับ อ่าจริงๆเลขเลขธนบัตรต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับทุกท่าน ต้องอยู่ข้างในใช่ไหมครับ แต่ธนบัตรข้างล่างเรานี่ครับเห็นไหมครับ ธนบัตรข้างล่างนะใบข้างล่างนะครับจะติดขอบ เห็นไหมครับติดขอบ นะครับคือการปั๊มเคลื่อนนะครับ การปั๊มเครื่องของธนบัตรนะครับถ้าใครพบเจอนะครับสภาพสวยๆนะครับ เรารับซื้อนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ ไม่แบบผ่านการใช้งานเราก็รับซื้อห้าร้อยบาทนะครับแบบยับแบบพับเห็นไหมครับผ่านการใช้งานมาจริงๆนะครับทุกท่าน ทุกท่านลองสังเกตดูธนบัตรของท่านนะครับนะครับว่าเป็นแบบไหนเห็นไหม นี่คือเคลื่อนนะครับธนบัตรเคลื่อนนะครับเดี๋ยว นี่นี่ฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นกันหรือยังครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ การพับเห็นไหมครับมีรอยพับเห็นไหม อันนี้คือห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท แต่ถ้าเป็นแบบสภาพสวยๆไม่มีการพับไม่มีการยับนะครับ รับซื้อ หนึ่งพัน บาทแต่นะครับทุกท่านลองสังเกต สีอ่าเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ อ่าอันนี้อ่า อ่าข้างบนเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับ ของขออภัยเดี๋ยวซูมลงไปหน่อย อ่าโอเคโอเคนะครับอ่าเราเห็นกันไหมครับ อ่า อันนั้นข้างอ่าข้างล่างนะครับข้างล่างจะเป็น ห้างองู สองแปด ศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่งหก ข้างล่างนะครับเป็นหกงองู นะครับหกงองู สองสองหนึ่งเอ้ยสองสอง ห้าเจ็ด เก้าเก้าหกนะครับเห็นไหมเก้าเก้าหกลงเห็นไหมครับหกนะครับจะมาติดขอบนี้เลยเห็นไหมครับทุกท่าน นะครับเห็นไหม เนี่ยหกจะติดขอบพระ ขออภัยนะครับผมพูด คำศัพท์ของอ่านั่นไม่ได้ ผมบอกเลยติดศีรษะของพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่สิบเห็นไหมครับ นะครับติด นะครับเกศานะครับเห็นไหม ติดเลยนะครับติดกันเลยนะครับเลขหกนี้จะติดกันเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยติดเกศาอ่าผมพูดเลยเกศา นะครับต้องขออภัยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยจริงๆเราคำศัพท์เราไม่สูงนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเห็นไหมเก้าหกเห็นไหมหนึ่งหก นะห่างเห็นไหมครับทุกท่าน ห่างนะครับห่างแต่นี่เลขหกติดเลยครับว่าติดกับ นะติดกับ พระเจ้าอยู่หัวเห็นไหมครับรัชกาลที่สิบ เนี่ยติดกันเลยนะครับติดกัน เห็นไหมครับ เกศาของท่านนะครับอ่าแล้วเรามาดูนะครับดูนะฮะแล้วดูความแตกต่างกันนะครับนี่ อ่าใบนี้นะครับคือข้างล่างปกตินะครับข้างล่างปกติอ่าเรามาดู อ่ะเรามาดู ตรง อ่าตรง อ่าห้านะครับ อ่าเห็นไหม เห็นไหมเราดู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  ดูเราเปรียบเทียบดูนะครับ มันผิดแปลกตรงไหนครับ เห็นไหม อันนี้จะอยู่ตรงในขอบนะครับ นะครับอยู่ในขอบเนี้ยเป็นรอยหยักๆเห็นไหมครับเป็นอยู่ในขอบ แต่นี่ออกไปข้างนอกเลยนะครับข้างบนนี่คือปั๊มออกไปข้างนอกเลยนะครับ นะครับออกไปคือเกือบฉิดขอบฉิดขอบอ่าขอไปฉิด ชิด ขอไปชิด ชิด ชิดขอบเลยนะครับชิดชิดขอบของธนบัตรต้องขอไป ชิดชิดขอบของธนบัตรนะครับ นะให้ไหมครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับใบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับเนี่ยมีรอยพับมีรอยยับมานะครับ อ่านะครับมีรอยยับมาเห็นไหมครับทุกท่าน แบบนี้นะครับเห็นไหมเกือบ ชิดชิดขอบเลยนะครับเห็นไหมฮะ อ่าชิดขอบแบบนี้เห็นไหม อ่าเลขหกนะเลขติด อ่าศีรษะนะครับขออภัยนะครับ อ่าเห็นไหม แบบนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าใครพบเจอแบบนี้นะครับห้าร้อยนะครับแบบนี้รอยพับมาแล้วห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับทุกท่าน ดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับธนบัตรใบนี้นะครับแบบนี้เห็นไหมครับติดขอบนะครับการปั๊มเคลื่อนนะครับการปั๊มผิดพลาดเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ